แห่สวัสดีครับวันนี้วันนี้เป็นวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์นะครับเป็นวันวาเลนไทน์ถ้าเป็นวันวาเลนไทน์จะนึกถึงอะไร
ดอกกุหลาบสีแดง
ดอกกุหลาบกับอะไร
ดอกกุหลาบกับช็อกโกแลต
ใช่ครับวันนี้เราจะทำช็อกโกแลตกันเป็นเป็นสูตรนามะที่ง่ายๆนะครับนามะมันจะเป็นอย่างเงี้ย <laughs> ต้องใส่รูปส่วนผสมหลักๆก็คือมีสองอย่างอันนี้เป็น ดาร์กช็อกโกแลตนะครับเขาบอกว่าเท่าไหร่นะ
ดาร์กช็อกโกแลต
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรอ
ห้าสิบเจ็ดถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์แล้วแต่
เออห้าห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์
แต่ถ้าคนที่แบบว่าชอบดาร์กช็อกโกแลตแบบเข้มๆก็เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปก็ได้
อันนี้เป็นวิปครีมนะครับวิปครีมอันนี้เป็นวิปครีมนมแท้ๆมั้ง เดี๋ยวดูก่อนนะเอาเป็นว่าเป็นวิปครีมที่คุณภาพดีนิดนึงนะครับหนึ่งลิตรประมาณสองร้อยใช่ไหมอันนี้ครึ่งโล <laughs> สองร้อยคือถ้าเราทำพลาดวันนี้คือเราแตก <laughs> โอเควิธีทำก็คือเราใส่น้ำไว้ในหม้ออย่างนี้นะ เปิดเตาก่อนแล้วเราก็ จะเปิดเตาให้มันร้อนใช่ไหมแล้วเราก็เอาอันนี้วางปุ๊บแล้วความร้อนจากน้ำอ่ะมันก็จะมาแบบว่า มันเป็นความร้อนแบบที่ไม่ร้อนมากมันก็จะมาอยู่ตรงเนี้ย แล้วมันก็ทำให้ช็อกโกแลตเราละลายอย่างนี้
อืม เป็นความร้อนที่ได้จากการระเหยของน้ำอ่ะไอน้ำ
เออไอน้ำอ่ะ เออ ประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้แล้วเดี๋ยว อันนี้ช็อกโกแลตเราใช้สี่ร้อยกรัมนะ แล้วก็วิปครีมใช้
สองร้อยมิลลิลิตร
สองร้อยมิลลิลิตรอันนี้สูตรจากอะไรนะจากคุณวิปสเตชันนะลองดูลองดูว่ารอดไหมโอเคเปิดเตาก่อนเสียงมันจะดังหน่อยนะ ดูดู
ระหว่างรอน้ำเดือดจ้ะ
จริงๆเปิดแรงๆเลยก็ได้ให้มันเราไม่รู้ว่ามันต้องร้อนขนาดไหนอ่ะ <laughs> อันนี้คือปัญหาน้ำมันร้อนไปป่าวะใส่
หาทำ everyday
<laughs> โอเคใส่นมก่อนก็ได้ เขาบอกว่า สองร้อยมิลลิลิตรใช่ป่ะ
ใช่ใช่สองร้อยมิลลิลิตร
โหมันข้นมากเลยนะ ถึงยัง
ยังไม่ถึงเพิ่งจะได้ห้าสิบเอง ไปอีกไปอีก หยุด
เยอะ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 
<laughs>
เยอะเกินแล้วเนี่ยไม่เป็นไร
ไม่ไม่
โอเค
พอดี
รู้สึกว่ามันน้ำมันเริ่ม เริ่มมีไอร้อนขึ้นมาแล้วเดี๋ยวเราก็
เริ่มแล้ว พร้อม
มันจะ work ป่าวะ เขาบอกว่าอย่าให้ตูดมันโดนน้ำนะน้ำแบบว่าอย่าเยอะ
อ่ะ ใช่
ใส่ไปเลยปะ นมอ่ะ
อ่ะ ใส่เลย ที่เราเทเกินนิดนึงก็เผื่อว่าไอ้นมมันติดไง
เผื่อว่า
ติดข้างแก้ว
เฮ้ยเราคิดมาแล้วใช่ปะ
ใช่
เราคิดมาหมดแล้วทุกอย่าง
อ่ะ ตอนนี้เรากำลัง
เราก็จะคนไปเรื่อยๆนะ
คนให้มันละลาย
ให้มันละลาย ยืนดีกว่า นุ่มมันเยอะไปป่าวะเออ
ไม่เยอะหรอก
ค่อยๆค่อยๆคนไปเขาบอกว่าก็ต้มๆมันไปเรื่อยๆใช่ป่ะ
ก็คนจนกว่ามันจะละลาย
เรายังไม่รู้สึกว่ามีความร้อนขึ้นมาตรงนี้เลย จับได้ยัง น่ายังไม่ร้อน ข้างล่างร้อนข้างล่างร้อนแล้วนะแต่ข้างบนมันยังร้อนไม่ถึงอะ เพราะว่าวิปครีมมันก็เย็นด้วยแหละช็อกโกแลตก็เย็น ก็เลยต้องรอก่อนค่อยๆทำไป
อืม ต้องอย่าใจร้อนนะคะ
อืมข้างล่างอะมันเริ่มละลายแล้วเห็นไหม
อ่ะ เริ่มละลายแล้ว ก็คนไปเรื่อยๆ อย่าให้มันไอ้นี่
ก็คือขุดขุดที่มันละลายขึ้นมาแล้วก็เอาที่อันที่มันยังไม่ละลายลงไป
ตอนนี้รู้สึกถึง
เดือดไปวะ เดือดไปวะ
ความหอม
เออมัน
ระหว่างวิปวิปครีมกับ
มันหอมมากเลยนะ
ช็อกโกแลต
มันดอกแดกมากเลย
<laughs> เอาถุงมือจับ
เฮ้ยเรามีถุงมือนี่หว่า ถุงมือคุณแม่
ก็อย่า ให้ถุงมือแบบว่า จุ่มลงไป
จุ่มลงไป ไฟมันแรงไปปะวะน้ำแม่งแบบระเบิดขึ้นมาเต็มไปหมดเลย เราได้รู้สึกว่าน้ำมันเดือดอยู่ตลอดแล้วก็ซึ่งมันเป็นไปได้เหมือนกันนะเนี่ย มันเป็นไปได้อยู่นะ
คนออกไปเรื่อย
เออเขาบอกว่าคนไปเรื่อย จริงๆมันไม่น่าจะถึงแบบว่าร้อนขนาดที่มันจะไหม้เพราะว่า มันไม่ได้รับความร้อนโดยตรง
ๆใช่
มันรับความร้อนผ่านไอน้ำอะซึ่ง ไอน้ำมันก็ไม่น่าจะร้อนเกินร้อยองศาอยู่แล้ว มันก็ไม่น่าทำให้ช็อกโกแลตไหม้ได้เป็นไปได้มากๆเลยเลยเธอ คิดว่าได้ยังเนี่ยมัน
ก็เริ่มได้แล้วนะ มันในนี่แล้วนะ
เออ
เธอลองคนดูดีว่ามันในนี่ยัง
เนี่ย พยายามจะให้แบบว่าสีมันกลืนไปอย่างเงี้ยมันยังมีสีขาวอยู่ใช่ไหมเราพยายามคนไปเรื่อยๆให้แบบว่าวิปครีมมันเข้ากับช็อกโกแลตที่สุด
เออ
ต้องช่วยกันนะครับระหว่างตากล้องกับคนทำ
ก็
เออเนียนแล้วนะ
ดูว่าสีมันเสมอกันหรือยังมันก็
ดูมันเนียนแล้วนะ
ก็เริ่มเสมอแล้ว
อ่า
คนอีกสักสิบวิ
จะพอแล้ว พอแล้วแหละเดี๋ยวเราปิดกัน
อ่ะโอเค
แล้วก็อันนี้ ไม่รู้พิมพ์ขนาดเท่าไหร่อ่ะแต่ตามสูตรนะเขาบอกว่าเจ็ดนิ้วคูณเจ็ดนิ้วป่ะ ถึงป่ะวัดกัน เจ็ด เจ็ดนิ้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
หยอกหยอก เราก็เทลงพิมพ์ ได้เลยระหว่างที่มันยังร้อนๆอยู่นี่แหละ
ทำการบรรจุค่ะ คอนเทนต์
มันเทลงไปในพิมพ์ ในพิมพ์ก็เอากระดาษเขาเรียกว่ากระดาษสากระดาษไขเหรอ
อืม
เรียกกระดาษอะไรนะ
กระดาษไขวะ
ไม่มีความรู้ใดๆโอเค
อ่ะ มันยังแทรกตัว
แค่นี้ก็พอ
อ่ะเขย่าค่ะเขย่า
เราจะรอให้มันหายร้อนก่อนสักพักหนึ่งเดี๋ยวแล้วก็เอาไปแช่ช่องฟรีซ สามถึงสี่ชั่วโมงใช่ปะ
นะ
ตอนนี้บ่ายสอง
บ่ายสองนะคะ
ตอนนี้บ่ายสองเราจะได้กิน หกโมงเย็น
ใช่ประมาณ
พอดีมื้อเย็นเราพอดีเดี๋ยวเราได้กินชาบูน้ำดำกันอีกแล้วชาบูน้ำดำชาบูน้ำดำชาบูน้ำดำ ช่องฟิตนะคุณ ช่องฟิตอีกสี่ชั่วโมงอีกสี่ชั่วโมงมาเจอกัน
ขณะนี้เป็นเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบนาที
ผ่านมาแล้วสามชั่วโมงนะ อันนี้เราไปแช่ช่องฟิตมา มันก็เลย แบบว่าแข็งแล้วอะทีนี้เดี๋ยวเราจะออกจากพิมพ์ แล้วเราก็จะตัดกัน เอาออกไม่ยากนะ <laughs> เราเอามีดอังกับอันเนี้ยกับกับไอ้น้ำอ่ะ เพื่อที่จะให้มีดมันร้อนใช่ไหม เราจะได้ตัดได้ง่ายๆ เราจะตัดขนมที่มันเย็น ช็อกโกแลตที่มันเย็นใช่ป่ะ เราก็ต้องใช้มีดที่มันร้อน เดี๋ยวลองดูว่ามันจะตัดได้ไหม
ประมาณนิ้วหนึ่งนะพี่
อืมเดี๋ยวได้
หยุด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  เอาใหม่อีก
<laughs> แม่บอกว่าต้องเช็ดทุกรอบ
เส้นไม่คมตัดไม่สวยเข้าใจไหม
คาดหวังกับการตัดสวยนะ
กดลงไปให้มันเสมอ
หมดเวลาเลยค่ะ
อาจจะใช้เวลานานสักพักนึงแต่ว่าเดี๋ยวผมก็ตัดทิ้ง <laughs> ตัดอีกแค่หนึ่งที
อืมพอ
ก็พอแล้ว โอเค
สเต็ปต่อไปค่ะ ทำอะไรคะ
เราต้องโรย
ก็หน้า
อ่าโรยด้วย
มี
สูง
มีช้อน
ผงโกโก้จ้ะ
ไม่รู้ว่าต้องเยอะขนาดไหนอะ
แล้วเราก็จะเขย่าเขย่าเคาะเคาะไปค่ะ
เคาะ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  อย่าให้หนามากขนาดนั้นลูกผม
มันจะขมแล้วคุณพอแล้ว โอเค ถือว่าเรียบร้อย มันเหมือนอยู่นา มันเหมือนอยู่นา เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเรารอมันเซ็ตตัวอีกทีนะ แล้วก็ มื้อเย็นเรามากินกัน นะ รีวิวครับ หลังจาก เราทำกันมา อ่ะลองดูลองดู
ความหนามาก
หนาไปไหม
โอ้ยหนึ่งคำเลยเหรอติดฟันนะ
วิเยอะไป
ลองดูก่อน เป็นไงบ้าง รสชาติ ถือว่าเป็นช็อกโกแลตคุณภาพดีปะ
ได้เลย
อื สำหรับวันวาเลนไทน์นะ ถ้าลงปีนี้ก็คือทำตามปีหน้าแล้วกัน <laughs> ปีหน้าค่อยทำตามแล้วกันนะ ว่ามันทำไม่ยากมาก ของก็หาซื้อไม่ยากใช่ปะตามร้านเบเกอรี่บอกว่าช็อกโกแลตคุณภาพดี เลือกความเข้มตามที่ชอบเลยแล้วก็
ตอนนี้มันห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์
ทำ อันนี้กี่เปอร์เซ็นต์นะ
ห้าสิบแปด
ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์
ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์
อืมควันดำ
ขอลองหน่อย เอ้ย เอาแค่นี้เองอ่ะกินก็ได้ มันอร่อยตามตามเนื้อช็อกโกแลตเลยอ่ะแล้วแบบว่าช็อกโกแลตอร่อยมา มันก็อร่อยเลยอ่ะ
เหมือนอารมณ์ช็อกโกแลตที่ซื้อตามห้าง
นี่คือเนื้อช็อกโกแลตล้วนๆเลยนะ
แล้วครับ
อร่อย ถือว่าผ่าน ถือว่า
มันไม่ได้มีอะไรที่ยากเลยอ่ะ
<laughs> ถ้ามันง่ายขนาดนี้ทำไม่ได้ก็แย่แล้ว
แต่คือวัตถุดิบ
มันอาจจะแพงนิดนึงอ่ะ แต่ว่าทำง่ายมาก มันแล้วมันก็เสียยากด้วยแบบว่า ถ้าคุณทำตามขั้นตอนมันไม่มีทางที่คุณจะทำแล้วมันจะเสียของอะไรเงี้ย อร่อย
เก็บไว้ได้นานมาก
คุ้มค่าแก่การทำ ใช่ใช่แช่ตู้เย็นไว้ได้เรื่อยๆเลย อร่อย มันต้องซื้อร้อยอ่ะทำอย่างเงี้ยงบประมาณ สมมติว่าถาดเนี่ย
เอาเรื่องอยู่
สามร้อยบาทก็ได้แล้วมั้งก็คือจริงๆก็คือสี่ร้อยแหละเราใช้วิปครีมแค่แค่หนึ่งในห้าของมันอะ
น่าจะสี่ร้อย
อืม
ก็คืองบประมาณมาสามร้อยกว่าบาทอะ อูไม่ อร่อย บางสูตรเขาจะใส่ white chocolate ด้วยนะ ใช่ไหมว่าแบบบางสูตรเขาใช้แบบ dark กับ white ผสมกันแล้วมันจะแบบ
ใส่แอลมอนด์ด้วยน่าจะดี
อืมแล้วแต่หรือว่าถ้าคุณจะ
ไม่ค่อยไม่ค่อยมีใครใส่แอลมอนด์หรอกปกติจะเป็นแบบนี้เลย
คำว่านามะนามะเป็นภาษาญี่ปุ่น แปลว่า แปลว่าสดนามะช็อกโกแลตก็คือช็อกโกแลตสดๆ มันก็เลยจะต้องเป็นแบบช็อกโกแลตเปล่าๆอย่างเงี้ยแหละ ถูกต้องที่สุดแล้ว โอเคโอเค อร่อย แค่นี้แหละ
ไฮ อยากกินละสิ อยากกินเปล่า
มีเจ้าหนึ่ง
มันช็อกโกแลตวาเลนไทน์ของเรา